สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับผม ในจังหวัดของบุรีรัมย์มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมาก วันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับว่ามีที่ไหนกันบ้าง ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
ถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์และถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงเป็นภาพที่หลังตาสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วย และทั้งนี้ได้มีการก่อตั้งมาตั้งแต่นานช้านาน และเป็นหลักศิลาจารึกของมรดกของโลก แค่นี้นะครับเรามาดูกันต่อครับ ต่อไป บนอุทยานภูเขาไฟกระโดง หรือภูกระโดง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ที่นิยม และมีความชื่นชอบเป็นอย่างมากโดยการไหว้เคารพและสักการะบูชาพระสุภัทรบพิตรนะครับ เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ที่คนไปไหน ต่อไป สนามช้างอารีนาหรือเรียกสั้นๆก็คือสนามช้าง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและอย่างสูง ซึ่งจะพูดได้ตรงๆเลยว่าเป็นสถานที่ที่คนมาเที่ยวมากที่สุด และจะเป็นที่ที่ใช้จัดคอนเสิร์ตนะครับ จัดการแสดงหลายเหตุการณ์นะครับ หลายงานหลายเทศกาลนะครับ ที่จะมีการเกิดขึ้นอย่างเช่น สงกรานต์ปีใหม่ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่จะเข้ามานี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมกับสถานที่ที่ผมกล่าวไปในเบื้องต้นนี้ อ่า ก็อาจจะเป็นความรู้วิทยาทานหรือพื้นฐานนะครับ ในการที่จะไปเที่ยว หรือเบื้องต้นในความรู้ลึกในการที่จะไปเที่ยวแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่าในตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด
Bari bari bila bari senden landen nando ya bari bappa bari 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 biri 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 senden lando ya ba dilla dilla de yaro dagi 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 dugu dugu du ya du ya dilla dilla de yaro gera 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 gudu gudu ya du.